ก็ปลอดโปร่งดีมื้อนี้ยังว่า
โอ้วันนี้มาเยี่ยมนักรบนิรนามครับเนี่ย
อาบน้ำอาบใน เออ
โอ้ยผ้าลงอาบน้ำตัวนี้ไหม
ครับครับครับ
ตัวตัวตัวอากาศดีเนาะหมดนี้เนาะ
อาบน้ำทั้งทรงทั้งเสื้อ
<laughs> เออ
เออบ่ได้แก้บ่ได้แก้ได้หยัง
ไปเผาถ่านมาอาชีพเผาถ่านมาก็มาอาบน้ำครับไปอาบน้ำน้ำใสครับโอ้ เดี๋ยวเห็นคุณต้นดิ
เออเย็นสบาย
โอ้น้ำใสเว้ย
นี่จะปลาละแถวนี้
ปลาก็ไม่พวกกินนะเบื้องนี่
เออ ปลาเล็กปลาน้อย
ปลาเล็กปลาน้อยอะไรนี่
เออ
เลิกเถอะได้นี่
น่าสี่เมตร
เออเลิกหลายเลิกสี่เมตรพุ่นวะ
ครับสุดรถแมคโคร
เอาอันอันนี้ยังอันสีฟ้าฟ้าเดี๋ยวไปนะ
ฮะ
ฟ้าฟ้ามันยังไงนะถาดฟ้าเขาบ่
โอ้ โหถาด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 
ไว้ถาด
มันตกน้ำนะลมพัดมา
มอเตอร์ไซค์ล่ะ
มันตกลงจากลงจากบ่อนนี่แหละ
อ๋อลงอาบน้ำแล้วได้นะ
เออมันมันลงจากแถวนี้
เย็นสบายเนาะ
เย็นสบายอากาศก็เย็น
โอ้เป็ดมีสามตัวว่ะเดี๋ยว
ลมพัดเลย อ่า
เขาลักไปน้ำหน่อยผ้าเนาะหมาเจ้าก็คักหลายเลย เออ
เออ พวกเขาจังได้เขาก็เอาไป คือว่า
<laughs> คนใจดีเด้อ วันนี้ก็มาเยี่ยมนักรบนิรนามสองสองครับ ก็ใช้วิถีชีวิตอยู่คนเดียวครับเดี๋ยว เออ
ลอยน้ำลอยในแล้ว
มีความสุขครับ
อยู่คนเดียว
สุขอยู่อยู่สุขอยู่ที่ใจครับ
เออ
<laughs> ใจเป็นสุขทุกข์ไม่มีโชคดีตลอดวัน <laughs>
อ่า มีแต่ความสุขความเจริญนั่นแหละอาจารย์
เอ้ยขนาดไม่พลาดเลยเว้ยเนาะเออ
เออ อ่า
ก็มาทำสวนมาอะไรก็มาแวะครับ วันนี้ก็มามะพร้าวครับ
ครับ
เออ
เออเกลือเป็ดเกลือไก่ใส่น้ำนี่แหละ
มะพร้าวก็ได้ก็ สิบสองลูกวะได้สิบสองลูกเนี่ย
โอ้
เอาเขาให้ไก่เด้อเดี๋ยวเอาเขามาให้ไก่เด้อผ้าเด้อ
เออเออขอบคุณหลายอาจารย์เด้อ
พี่น้องฟังซ้ายฟังขวากับเบื้องนะพี่น้อง <laughs> กดติดตามเลยนะครับเดี๋ยว
อันนี้ เออ อันนี้แต่ความสุขความเจริญแหละ เออ
อืม เขาให้ไก่เลยเว้ย
ทั้งเป็ดทั้งไก่
ดันโอ้หมามันหิวเข่าเนี่ยเขามันกินได้แค่ว่าเนี่ยไอ้เอาไว้
ทั้งหมูทั้งหมา แหม กูกัดเป็ดไว้
โอ้
บ่ไหวบ่ไหวเบ้ย
ไก่หน่อย
เบ้ย
โอ้ยหมาเอาให้หมาน้ำเนี้ยเป็ดมันอืดเข่า
ปันกันกิน
ปันกันกินนะ
เออเออเออ
มันหิวเนี่ยเนี่ยปุ่นตัวนั้นปุ่นโดดตัวบักแดงอ่ะ อ้าวหายมันงูจงอางแดงน่ะ เอาย้อนเข้าไปปั้นเดียวเรียบร้อยแล้วน่ะมันได้กินว่าลอยผ้า
กัดคนกินกินมันทอดได้
มันทอดได้บ่เจ้าใส่ถุงไอ้มันโอ้ยเห็ดบาปมันผุดมันว่ามัน
ทอดได้อาจารย์
เออ <laughs> ต้มยังอ่ะต้ม
ต้มน้ำกิน
โอ้มันต้มหน่อไม้บ่
ก็
กินโอ้กินน้ำสะอาดเนี่ยนี่ครับเลย
ต้มยาต้มยัง
น้ำคนน้ำ น้ำถังซื้อมาแล้วก็มาต้มอีกโอ้ก็สุดยอดเลยเว้ยเออ
เออกินแบบเวียดนามเขากิน
กินแบบโอ้เวียดนามเขากินน้ำร้อนเนี่ยเนาะ
เออเวียดเวียดนามเขาก็ต้มน้ำกิน
เขาบอกกินน้ำดิบเนี่ยเวียดนามเนี่ย
ครับ
สารเคมีมันหลายกว่าเวียดนาม
มันเขาไม่ต้มน้ำกินคนเวียดนาม
เขาต้มน้ำกินผิวมันขาวเด้ อ๋อไก่ก็เหลือตัวเดียวแล้วสองสองแม่เนาะอ่า
เออ
มันตัวเดียวสายตัวอยู่มันมีสองแม่
อืม
ไก่ขาวเขาก็มาลักโอ้ คนเท่าอยู่เนาะ
โจรมาลักเอาไป
โจรหลายเว้ย
<laughs>
เราก็ไม่
เออ
อันนี้เขาหรอกนักรบเขาใจดี
เออ
เออ
เอาให้เขาเอาไป
อยากเข้าไปตัวเนาะ
อืมเขาอยากได้
เออต้มน้ำกินนะอ๋อน้ำขนาดน้ำคนละลิตรแกซื้อน้ำกันนะครับเนี่ยนั่น แล้วมาต้มอีกฆ่าเชื้อไปธรรมดานะครับ
ฆ่าเชื้อ เออ เอาฮักยามาใส่น้ำ
เอายาใส่น้ำหมดนะเออ
กิน ยาสมุนไพร เออกินไปน้ำ
เป็ดไก่เจ้าเด็ด
เออ
มันคักไว้เนาะเนาะเอาน้ำมันกินความจังนะ
เออน้ำมันก็มีกินไป
โอ้มันกินข้าวแก้มน้ำเนาะ
กินทั้งน้ำกินทั้งข้าวเลย <laughs> เออ เออ
สั่นปั๊บปั๊บปั๊บเลยมาต่อต่อต่อ
มันหมักดี มันยากนะที่อาจารย์มามันยาก
โอ้ฟันปวกกันไว้ผ้าเนี่ย
ครับครับครับ พันปัวมันกินอาจารย์
หาปวกไว้กินนะครับเนี่ย
อ่ากันไงโตเร็ว
ตัวใหญ่แข็งแรง เอ เอาปวกให้มันกิน
ไก่ป่าก็หนีหมดแล้ว
ฮะ
ไก่ป่ามันหนีหมดแล้วอ่ะ
โอ้ยคนเพิ่นมาปลูกบ้าน
อืม
อยู่แถวนี้ไว้บ้านจัดสรรไก่ๆเฮาดิไว้กันมันก็ไก่ป่าก็ดีแล้วมัน คุ้นมันแทะคนก็อย่างมันบ่ได้คุ้นเด้ไก่ป่านี่ มันเจ้านี่ แนวใดบ่ค่อยมาหาเจ้ามันมี ความดีแนวใดบ่ดี
<laughs>
เออ
วันวาเลนไทน์นะวันที่อะไร
วันแห่งความรักมันมาหาเจ้าวันวาเลนไทน์
เออมันมันมันบินมาเลยสี่ตัว
บินมาสี่ตัว
ครับ บินจับอยู่บนนอนนอนอยู่เลย
โอ้มันก็ไป บินไปเรื่อยแล้วไก่ป่ามันไปทั่วเทียบเลยเว้ย
อายุวางเดือนหนึ่งสองเดือนนะก็เลย
อืม คนมาห่างมันอยู่มันบ่ได้มันมันไก่ป่ามันเป็นไก่ป่าฉลาด <laughs> ผมเห็นหมอหนึ่งมาดักมันอยู่มันบ่ได้ละเออ
อืม
เอาบ่วงเอาอย่างโอ้ยเห็นไก่ป่ามาสั่นโอ้ยนี่เห็นแต่มันขันน่ะจะไม่เห็นตัวเครือว่ากันดอกอืม
อืม อืม มันสิไปหน้าอาจารย์กันถิ่นอยู่
เออ
ไป อ่าเบิ่งเตาถ่านอะไรนะกลางแบบ
ไก่ก็
<laughs>
ไก่หน่อยเนาะ
เออ
แม่นึงไม่มีตัวเลยพลาด
ห้อยแปดตัว
ว่าสีงามเลยสีแบบ
เออดีลาย
สีลายแดงๆสีคือจอนฟอดไว้เนาะ
เออ
<laughs>
ผู้แซงเขาว่าผู้แซงอะไรเย่
โอ้งามเว้ยเนาะเนี่ยภาษาอหย่าง
เออภาษาฝรั่งเขาผู้แซงไก่เล็กนะ
โอ้ไก่เรียกผู้แสงมาที
ผู้แซงอะไรเย่ว่า
โอ้บอกสัตว์เนาะ
ไก่เล็ก สีลายนะจ้ะ
สีลายสีลายสีลาย
เออสีลายอะไรเย่เขาว่าลาย
โอ้ฟื้นสิไปเข้าเตาถ่านเจ้าเด้
เออ
ไอ้
เตรียมมิแต่ไม่ดีๆไม่ดูทั้งเบิดอาจารย์
ไม่ไม่ไม่ดูโอ้ไม่ดูหมดเลยเนาะเอาผมผมจองได้จองได้จักสอบได้เอาจักสอบได้เลยเออ
ไม่ดูโอ้ครับครับครับ มิแต่ไม่ดูทั้งนั้นอาจารย์
เออจองไว้เดี๋ยวสิมาเอานะ
เออ
ราคาก็เป็นกันเองครับอุดหนุนกันครับ
ไม่ดูไม่ติ้วไม่ติ้วยังไม่ติ้วตัวนั้นอาจารย์
โอ้ไม่ติวกับสุดยอดเลยเว้ยอืม
ไม่ดูไม่ติ้ว
ไม่ติวไม่
ยังบ่ทันไม่ดูอยู่
ฮะ
ยังบ่ทันไม่ดูครับลายไม่ดู
ไม่ดูเลยครับก็ไม่ติวโอ้ยผมละมักไม่ติวนะ
ครับครับ เออเออ
ไม่ติวก็คักแล้วเว้ย
อืม
ล่องไม่บกแล้วเว้ย
อืม
โอ้ ตรงหน้ากันฟ้าเมฆมันก็ต่ำเลยมัน
อืม ท้องฟ้าสีคราม
มันเป็นอบอ้าวยันฝนอยู่ดอกเว้ยพ่อ
อืมได้ฝนสิตก
เมื่อมันตกแน่นอนแล้วเว้ย โอ้กระท่อมเจ้าเลยเนาะ
เพราะว่า
มันจะบ่หัวว่ายามฝนเนี่ยพ่อ
บ่หัวแล้วบ่นอนนอนฝนบ่ฝนบ่หัวบ่หยัง
โอ้บ่งนอนบ่หัวเนาะโอ้ย
พังอยู่แต่ว่าบ่อน
สิไปแปลงก็ว่าได้เป็นของเพิ่นเนาะเออเพิ่นให้เผาหน้าให้เด้
เจ้าของนอนแล้วฝนบ่หัว เออ
เฮ็ดหน้าสิบสามไร่เพิ่นให้เผาให้พร้อมกินข้าวพร้อมโอ้สุดยอดเลยเออ อยู่แมวนี่แล้วเออ มื้อนี้มื้อนี้บ่ทันได้ลามมื้อนี้
โอ้เมื่อยเอาจะก่อนเนาะ
<laughs> อยากฟังซะบ่ อารมณ์บ่ดีเลยบ่ทันได้ลำ
อ่า
นี่มีคนมาขอนี่มาจากอุดรนี่ครับเด้ เออมาขอเพลงนี่ครับมาเยี่ยมเยียนครับเด้
อืม
เกือบติดกับขอนแก่นนี่แหล้วบ้าน
เออกับผมติดก็จัดบ่วะ
ครับผม
บ่แม่นนี่บ่อยู่เพิ่นนี่บ่บ่เพชรนี่บ่แม่นบ่
เออขอนแก่นก็ติดกับขอนแก่นแล้ว
เออขอนแก่น
เอามันไปจังไดมันโค้งไปจังได๋ไปคนจัน
ล่ำแม่
<laughs> โอ้ข้าอาจารย์เป็นว่าสักก่อนจริง
โอ้ยก่อนแล้ว
เอาจักก่อนมาอาจารย์เอ้ยอากาศดีลมเอาก่อนนี่ก่อนนั่นพุ่นนะวางเวียงบ่
เออ
ล่ำเออล่ำลองก็ได้
โอ้วังเวียงวะ
ล่ำลองก็ได้
วางเวียง เอารถไฟก็ได้รถไฟก็เร็วสูงไปกินพุ่นนะ
โอ้
เออ
กินวะ
เอา
เออมัน
ยังบ่ทันเห็นนะรถไฟมันก็จะว่าไป
แต่ว่าตีก่อนสดได้เด็กสมองดีได้บนธรรมดาเลย คิดเอาเองเนี่ยนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เจ้าก็จะฟังเนาะ
สมองเดี๋ยวละ มาต่อ
โอ้ยบ่หลงเลยบ่แม่นว่าเออวางเวียงว่าว่าอัลไซเมอร์เด้อเจ็ดสิบหก
เอาวังเวียงบ่จัด เออ
มาต่อ
ปีเด้อ
มาต่อมาเนี่ยสไลด์เนี่ยผม
เออ
เออ
สไลด์ผมเนี่ย
ลาพอลุงเอ้ยเหลียวเห็นฟ้าสองแจ้งมีฝัดปอมีบัง ลาคำเอ้ยยอดสง่าสาวงามเล่าวเวียงจันทน์เอ้ย ลาคำเอ้ยวังเวียงนออยู่ทรงทรงบ้านแม่เฮานอ ที่นั่นนอมีตั้งเฟืองไฟสมนาวการเกียงเวอโอ้ยเสือตะเฟินฟันฟอฝ่าซอบะนอคำ แล้วพอลุงเอ้ยไฟเดมาปุ่นแป้งสง่างาม เลือล้น แล้วพอลุงเอ้ยฉันจะมาเขาทำขอเส้นสอบตามใจพอลุงเอ้ย มีทำนอนนอป่าจังละบอนเสยดอกสมหู หลายสังมีนได้ด้วยฟ้าเฟินแมงมวนสวนนอ เอาขอขอบคุณด้วยครับ
ขอบคุณครับท่านที่ติดตามชมครับก็
เออ
ฝากเสียงเพลงไปให้พี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว
เออ <laughs>
ที่
เออ
ติดตามชมครับ ก็คิดถึงครับ
มัน สว่างอากาศก็เย็นมันนี้ก็
เพลงในอดีตหมอลำครับ
เออ
แกก็คิดเอาเองไม่ได้แต่งเองนะครับนี่คิดไปร้องไปครับนี่มันก็คนคนนี้ไม่ใช่ธรรมดาครับ
เออ เออ
ไม่เป็นไอไซเมอร์ครับ อัลไซเมอร์ <laughs> อายุเจ็ดสิบหกปีแล้วครับเนี่ยทหาร
เออ เออ
เป็นนายทหารปักเก่าครับเนี่ย
เออ อืม
ติดได้ร้อยแต่อายุสิบแปดปีครับสวัสดีครับ
อืม อ่า สวัสดี สวัสดี